เชอรี่อ่ะ จะประกาศบอกเพื่อนๆทุกคนว่า เชอรี่ทำเรื่องพระเครื่องนะ แล้วตอนนี้ยิ่งปีนี้จะบอกทุกคนว่าเราคิดได้ว่าเชอรี่อ่ะมีแหล่งที่จะ ได้พระเก่าเยอะมากเลยอ่ะ คือพระที่มาตรวจก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบบบางคนมีพระเยอะมากเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยแล้วตรวจแล้วเป็นพระแท้ใช่ป่ะแล้วมีหลายรุ่นหลายแบบแล้วก็ คือ เราสามารถจัดหาพระให้ทุกคนได้ด้วยนะ แล้วก็พระที่แบบ ถ้าใคร จะเช่าพระใช่ไหมคือต้องการหาสเปคแบบไหนอยากได้แบบไหนอะลองติดต่อมาได้นะลองติดต่อมาที่เชอรี่ว่าหาแบบนี้มีไหมอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้จากต้นเจ้าของเนาะพอติดต่อแล้วก่อนรับเราก็จะตรวจให้ดีกว่าเพราะว่าเราตรวจพระด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแล้วส่วนหนึ่งคือลงในเว็บไซต์เนี่ยก็คือไปปล่อยตลาดโลกก็คือตอนนี้เราก็แบบ keep in touch นี่ก็คือเรา ทำงานอย่างใกล้ชิดกับที่ฮ่องกงแล้วก็คาดหวังไงคาดหวังตลาดจีนคือถ้าได้ตลาดจีนก็ สบายแล้วใช่ไหมทุกคนก็ปล่อยไป